สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอกริน Unlock Story นะคะ วันนี้ก็มาพบปะกันแบบชิลๆสบายๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็คิดถึงจึงมาหานะคะ ก็จะพูดแค่แบบไม่มีอะไรมากนะคะ คนเราเนาะ ที่บอกว่า เวลาเรารู้อะไรเยอะๆ รู้มาก รู้เหลือเกินนะคะ รู้มีทั้งเซนส์สัมผัส มีทั้งการรู้ล่วงหน้า มีทั้งลางสังหรณ์ มีทั้งเหตุการณ์ที่คาดเดา คาดการณ์ว่ามันจะต้องเกิดอย่างนี้อย่างนี้ขึ้น ค่ะ แล้วเราไปบอกคนอื่น ให้เชื่อเราว่าเรามาระวังนะ ตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างนี้ แล้วเขาไม่เชื่อ พอเขาไม่เชื่อปั๊บ ถ้าเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับตัวเขา เราเองก็เป็นทุกข์ค่ะ เป็นทุกข์ที่บอกว่าเรารู้อะไรเยอะ เรารู้อะไรมาก เราเข้าใจอะไรได้ ลึกซึ้งและถ่องแท้ รู้มากเกินไป เราก็เป็นทุกข์ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรารู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้ แล้วเขาก็ไม่เชื่อเรา เราก็ไม่ แล้วเราเองก็จะรู้สึกเหมือน ก็ไม่ใช่น้อยใจนะ เป็นความรู้สึกว่า เหมือนรู้ไปก็ไร้ประโยชน์ ถ้า คนที่แวดวงบริวารของเราเนี่ย เขาไม่เชื่อ แล้วเขาไม่ศรัทธา แล้วเขาก็ไม่ฟัง สุดท้ายเราก็ต้องมานั่ง เสียใจน้ำตาตก นะคะ ปุกกี้เอาอันนี้ไป อันนี้ให้หน่อยจ้ะ ขออภัยนะคะ พอดี จังหวะตะกี้อะค่ะ น้องเขาเข้ามาพอดีนะคะ แล้วจะพูดต่อเนาะ นั่นแหละค่ะ เรารู้มากเกินไป เรารู้อะไรเยอะเกินไป บางครั้งก็เป็นทุกข์ เพราะเรารู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเรา พอเราบอกผู้คนรอบข้างเรา เขากลับไม่สนใจอะดี สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องอะไรที่มัน ไม่ดีขึ้น เราเองก็จะเสียใจมาก น้ำตาเราก็จะไหลด้วยความที่ว่า พูดแล้วบอกแล้วไม่ฟัง เราก็มานั่งเสียน้ำตาเอง เพราะเขาเองอ่ะ เขาเป็นปล่อยเป็นไปตามยถากรรม คือคนที่ไม่เชื่ออะไรเลย เขาก็จะปล่อยเป็นไปตามยถากรรม นะคะ ทุกคนจริงอยู่ว่าอะไรมันก็สัจธรรมทั้งนั้นใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้า ไม่มีอะไรจะอยู่ ถาวรได้ตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของวัตถุหรือว่าชีวิตจิตใจของผู้คนนะคะ ทุกอย่างมันถึงเวลามันก็เปลี่ยนไป แต่ก่อนที่มันจะถึงเวลาเรารักษามันไว้ อายุการใช้งานของทุกสิ่งทุกอย่างให้มันยาวนานไปดีกว่าไหม โดยที่เรารู้ให้ซึ้งรู้ให้แท้ รู้ให้มั่นใจแล้วเราก็ต้องเปิดโลกทัศน์เราเพื่อรับรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ อะไรที่มันเป็นขยะเป็นอะไรเราก็ลบออกจากสมองเรา เราจะเก็บข้อมูลอะไรที่มันมีประโยชน์ใช่ไหมคะเพื่อน สมองเราก็จะมีรอยหยักและสามารถเก็บข้อมูลอะไรที่ดีๆได้ แต่ถ้าเราไม่ยอมรับข้อมูลดีๆอะไรเลยเข้ามา เก็บเอาแต่ขยะเนี่ยไปข้างทางไปไหนอะไรยังก็มองไปหมดเลย เห็นนู่นอันนี้ขับรถอยู่ก็ยังมองซ้ายมองขวา โอ้ยอันบ้านหลังนี้อันนู้นอันนี้เต็มไปหมดค่ะ เก็บขยะเข้ามาไว้ในหัวตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ไม่ลบออกด้วย นั่นแหละค่ะ เนาะ ความหมายที่บอกว่าเนี่ยรู้มากรู้เยอะรู้ลึกเราก็ทุกข์ แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย ไม่รับรู้ไม่เอาอะไรเข้ามา จดจำในหัวสมองไม่พัฒนาอะไรทั้งสิ้น ไม่รับรู้ไม่นู่นไม่นี่ มันก็เหมือนคนโง่ถูกไหมคะเพื่อน ถูกไหมคะ มันก็ต้อง รู้พอดีพอดีแล้วกันเนาะ รู้กลางๆ รู้พอดีพอดี อย่าไป รู้เยอะ พี่กรีนรู้เยอะเกินแล้วก็เป็นทุกข์ค่ะเพื่อนๆจริงๆนะคะ บางวันก็นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เพราะว่าเราบอกไปแล้วไงว่าอย่าอย่างนี้นะ เคยบอกถึงจะบอกว่า มีญาติเนี่ยเขากำลังจะขุดอะไรลงบนดินน่ะ และเรารู้สึกแล้วว่าเขาจะต้องเจ็บ เราบอกหยุดหยุดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พูดไม่ทันขาดคำ เขาก็เอานั้นสับลงไปปุ๊บจอบปุ๊บลงไปกับพื้น หินกระเด็นขึ้นมาปั๊บโดนมือเขาเลือดไหล นี่แหละค่ะ คือการที่เรา เหมือนแบบ เป็นอย่างพี่กลินเนี่ยอาจจะ บอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่านี่เป็นความเชื่อและความอะไรส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเชื่อกลินก็ได้นะคะ เล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ มีลางสังหรณ์ มีญาณ มีอะไรหลายๆอย่าง อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่รับรู้อะไรเลย เขาไม่เอาอะไรแล้วพูดอะไรก็แบบไม่เอาไม่ฟังไม่อะไรทั้งนั้น ไม่อยากรู้ไม่อยากรับอะไรทั้งสิ้นเลย บางครั้งเขาก็ไม่ทันสถานการณ์นะคะ ไม่ทันสถานการณ์นี่หมายความว่า มักจะเกิดความ error ประมาท พลาดพลั้ง ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำๆค่ะ มันก็จะทำให้เขาได้รับการเสียหายอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ใช่ไหมคะ ขาดความรอบคอบ ขาดทักษะ ขาดแง่คิดมุมมองที่ควรจะรู้ว่าถ้าก้าวไปตรงนี้แล้วเนี่ย ไปทำอย่างนี้แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะอันตรายไหมอะไรไหม แต่เขาไปตามยถากรรมเลย คือ แล้วก็จะมีปัญหาเกิด เพศภัยขึ้นมาบ่อยๆ บางคนถึงกับพลาดถึงไฟไหม้บ้านตัวเองก็มีนะคะ การที่เราแบบปล่อยปละละเลยทุกอย่างไม่อยากรับรู้อะไรเลย ก็กลายเป็นคนประมาทได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็มาพูดกันชิวๆมีแรงบันดาลใจ ก็เลยขึ้นมาพูดนะคะ วันนี้ยังไม่มีคลิปอะไรเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ